สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบบอนสีนะคะ วันนี้ครูจานะคะ มีเด็กๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ในราคาย่อมเยาเหมือนเดิมนะคะ สวยมากเลยค่ะวันนี้ น้องบอนสีสวยมากเลยค่ะ เราพบกันใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ นะคะ วันนี้ครูจามีเด็กๆมาแบ่งปันเพื่อนๆ อีกเช่นเคย วันนี้สวยๆค่ะ นะคะ วันนี้สวยๆนะคะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆจดชื่อไว้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์หาครูจาหรือว่าถ้ามีไลน์ก็แอดไลน์มาค่ะ หรือแอดไม่เป็นโทรหาครูจานะคะ เดี๋ยวครูจาแอดไลน์กลับค่ะนะคะ วันนี้ครูจาจะมีเด็กๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ คุ้มเก้าค่ะ คุ้มเก้าเป็นบอนสีที่ทรงสวยนะคะ นะคะ เขาจะฟอร์มสวย นะคะ วันนี้สวยทุกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ สวยทุกต้นค่ะ คุ้มเก้าจะสีแดงๆแล้วเป็นไม้ที่ ทรงสวยค่ะ ฟอร์มสวย นะคะ ฟอร์มสวย จริงๆค่ะ แล้วก็สีสวยนะคะ ชื่อคุ้มเก้านะคะ สวยทุกต้นเลยค่ะ รับรองค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟอร์มสวย คุ้มเก้าจะเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยค่ะ และชื่อก็ดีเนาะ ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะฟอร์มสวยค่ะ ชื่อคุ้มเก้านะคะ ห้าสิบบาทค่ะ เพื่อนๆจดชื่อนะคะ แล้วโทรหาครูจา ชื่อคุ้มเก้า ต่อไปนะคะ คังจินดาค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้ค่ะ นะคะ ถ้าเพื่อนๆ เออเอาไปใส่กระถางใหญ่นะ เขาก็จะแตก แตกหน่อไปเรื่อยอะค่ะ นะคะ เขาจะเป็นทรงน่ารักตะมุตะมิค่ะ เนี่ย แน่นกระถางแล้วนะคะ นะคะ แน่นกระถาง ตอนนี้เขาอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ถ้าเพื่อนๆไปใส่กระถางหกหรือกระถางแปด เขาก็จะแตกไปเรื่อยๆอะค่ะ ทรงแน่นๆนะคะ คังจินดาค่ะ นะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะสำหรับค่าส่งนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไปรษณีย์ขนส่ง อี เอ็ม เอส ขึ้นราคา แต่ว่าแม่ค้าก็ยัง ยัง หกสิบบาทเหมาเหมาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนะคะ อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสวยมาก นะคะ รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้าวันนี้มีสามกระถางทรงสวยค่ะ นะคะ ใบดกๆค่ะ นี่ค่ะ รวยล้นฟ้าค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ เห็นไหมคะ เขาทรงสวยค่ะ นะคะ ใบดกๆค่ะ รวยล้นฟ้านะคะ อันเนี้ยครูจา ปักมาในนาม หลวงปู่ขาว แต่ว่า หลวงปู่ขาวน่าจะมี มีแข้ง แต่ครูครูจาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าครูจาปักชื่อผิดหรือแข้งเขาหายไป แต่เขาสวยค่ะดูเนี่ย ชมพูสวยยิ่งต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะมีสองต้นค่ะ นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทอันนี้สีตามันเป็นไม้กาบนะคะ เพิ่งมีต้นเดียวเนี่ยค่ะ สีตามันค่ะเป็นไม้กาบเห็นไหมคะ มีแข้ง เขาสวยนะคะสีตามันห้าสิบบาทค่ะ นะคะห้าสิบบาท ต้นนี้เทพดาราค่ะต้นนี้ใหญ่มากเขาหลงอยู่นะคะ นะคะ หลงพอไปเจออุ้ยกระถางยังใหญ่เลยเอาไปขึ้นกระถางหกกระถางแปดได้สบายเลยค่ะนี่ค่ะ สีตามันนะคะเอ้ยไม่ใช่เทพดาราค่ะห้าสิบบาทค่ะ นะคะต่อไปนะคะท่านที่ชอบ สะสมไม้ดำนะคะนิลเพชรอันนี้นิลเพชรค่ะดำมากดำแน่นอนค่ะ ใบใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ สมบูรณ์แข็งแรงมากค่ะสินะคะ นะคะนิลเพชรสองกระถางนี่สวยมากท่านที่ชอบไม้ดำนะคะ นี่ค่ะอันนี้มีหน่อมีหน่อด้วยนี่ค่ะ กระถางใหญ่นะคะไอ้ต้นใหญ่ค่ะ ไม่ใช่กระถางใหญ่แต่ว่าเขาก็เลยเขาก็ล้นกระถางแล้วค่ะ เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปใส่กระถางแปดกระถางหกกระถางแปดสบายเลยค่ะถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางแล้วจะใหญ่บึ้มทันทีเลยค่ะ นะคะนะคะ นิลเพชรค่ะนะคะนิลเพชรแบ่งๆกันไปปลูกค่ะห้าสิบบาทค่ะ นะคะนิลเพชรต่อไปค่ะหลายๆคนตามหาอยู่พญาขอมนะคะ พญาขอมของกุจานะคะแท้ๆค่ะ นะคะดำมากพญาขอมขอที่ หกสิบบาทค่ะพญาขอมมีสามกระถางนะคะ พญาขอมดำมากเห็นไหมคะเพื่อนๆ ขอหกสิบบาทค่ะ ดำไหมคะท่านที่ชอบไม้ดำดำจริงค่ะ เนี่ยนิลเพชร ยิ่งแบบยิ่งถ้าถูกแดดนะยิ่งดำค่ะนิลเพชรจริงๆสมชื่อจริงๆเขาสวยมากสวยงามมากค่ะเนี่ยค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ พญาขอมหกสิบบาทนะคะ ต่อไปมหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีนี่ต้นใหญ่นะ เนี่ยป้ายด้วยค่ะ มหาเศรษฐีก็ห้าสิบบาท นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ ขุมทองค่ะ ขุมทองห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนางเบญจกายนะคะ โตกัดสีสวยค่ะแต่ตอนนี้เขากัดสีแล้วค่ะนางเบญจกายก็ห้าสิบบาทค่ะมีสองกระถางค่ะ นะคะ เขากัดสีสวยนะคะนางเบญจกาย ต่อไป ต่อไปเป็นไม้เหลืองค่ะเหลืองกันตนาหลายๆคนตามหาไม้เหลืองอยู่นะคะวันนี้มีสามกระถางนะคะเหลืองกันตนาค่ะ นะคะช่วงนี้ไม้เหลือง จะออกเร็วค่ะนะคะจะออกเร็วเอ้ยจะออกเยอะค่ะไม่ใช่ออกเร็ว ออกเยอะค่ะ นะคะเหลืองกันตนาค่ะ นะคะ สีสวยค่ะเหลืองจริงๆค่ะตรงกลางสีชมพูนะคะห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นไม้ใบกลมสีแดงค่ะ ท่านที่ชอบสะสมไม้ใบกลมหรือสะสม ตับจังหวัดนะคะ นะคะ จังหวัดนราธิวาส ใบแข็งแรงนะคะใบกลมใบแข็งแรงค่ะ ต่อไปเมืองพัทยาค่ะหวานนะคะ เมืองพัทยาก็ห้าสิบบาทนะคะ เออจังหวัดนราธิวาสก็ห้าสิบบาทค่ะต่อไปศิลาหุ้มทองค่ะหน้าหวานหวานเนาะ ศิลาหุ้มทองห้าสิบบาทค่ะ ราหูล้อมเพชรค่ะ นะคะราหูล้อมเพชรครูจาขอห้าสิบบาทพอค่ะนะคะแบ่งๆกันไปตอนแรกจะขายจะขายจะขายหกสิบเจ็ดสิบแบ่งๆกันไปแล้วกันถั่วๆกันไปเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากได้อยากได้หลายต้น นะคะต่อไปสิริโชค สิริโชคกัดสีแล้วนะคะ สิริโชคกัดสีแล้วท่านที่เคย โทรมาหาครูจาว่าสิริโชคมีไหมนะคะตอนนี้น้องโตกัดสีแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางค่ะนี่ค่ะ นะคะสิริโชคค่ะสิริโชควันนี้มีสองกระถางห้าสิบบาทค่ะ นะคะ เงินแสนค่ะเงินแสนนี่ค่ะ ป้ายด้วยนะคะแบ่งๆกันไปค่ะห้าสิบบาท อันนี้มณีนินมณีนินต้นนี้ยังสงสัยอยู่ทำไม ทำไมป้ายป้าย สงสัยอยู่ห้าสิบบาทค่ะ พรหมพิมานค่ะป้ายป้ายนะคะห้าสิบบาท นะคะ ต่อไปนี่ก็อีกต้นหนึ่งเมืองพลใบกลมเหมือนกันค่ะท่านที่ชอบสะสม เอ่อตับจังหวัดนะคะอันนี้เมืองพลค่ะใบกลมค่ะ นี่ค่ะความสูงนะคะเมืองพลก็ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไป มณีล้อมเพชรค่ะ มณีล้อมเพชรนะคะครูจาขอร้อยห้าสิบค่ะ มณีล้อมเพชรนะคะนี่ค่ะความสวยค่ะ นะคะความสวย ใบเบี้ยยังอยู่นะคะความสวยค่ะ มณีล้อมเพชรค่ะร้อยห้าสิบค่ะต่อไปเงินแสนอีกต้นหนึ่ง จริงเงินแสนนะคะเป็นไม้ที่ที่ทรงสวย นะคะนี่เงินแสนก็ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รัตนมณี รัตนมณีเป็นต้นไม้ที่ครูจาชอบชอบครูจาว่าเขามีสีครบค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะแปดสิบบาทค่ะ นี่ค่ะรัตนมณีแปดสิบบาทนะคะ สวยนะเนี่ย นี่ค่ะ สีรับรองได้ท่านที่ชอบสีสีสีจัดจ้านค่ะ นี่ค่ะมีวันนี้มีสี่ต้นค่ะ นะคะมีสี่ต้น นะคะมีสี่ต้น แปดสิบบาทค่ะ โอ้ยอันนี้รู้สึกมีสองต้น แต่อันนี้น่าจะต้อง น่าจะต้องเก็บไว้ก่อน นะคะจะลืมดู อันนี้ต้นหนึ่งค่ะ นะคะอันนี้ต้นหนึ่งนะคะรัตนรัตนมณีนะคะ นะคะแปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาท เอางี้ละกันถ้าใครจะรับต้นนี้อันนี้มีสองต้นครูจาคิดอันนี้ร้อยหนึ่ง นะคะ นะคะสำหรับกระถางนี้กระถางเดียวนะคะครูจาคิด หนึ่งร้อยบาทค่ะแต่เป็นกระถางอื่นครูจาคิดแปดสิบบาทนะคะ นะคะรับรองสวยค่ะ นะคะรัตนมณีครูจาก็ ก็เป็นต้นไม้ที่ โดยส่วนตัวก็ชอบเนาะ นี่ค่ะ ถ้าท่านที่ชอบสีแดงๆนี่ค่ะเขามีครบค่ะ สีแดงสีเขียวสีเหลืองสีส้มครบค่ะ นะคะ ต่อไป ชายชน นี่จึงมากเลยชายชน ขอหกสิบบาทค่ะ นี่ค่ะชายชนมีสามกระถางสวยมากป้ายทุกใบค่ะ ชายชนวันนี้สวยมากเลยค่ะ แม่ดีค่ะอันเนี้ย ป้ายทุกใบเลยมีสามกระถางนะคะขอหกสิบบาทค่ะ นี่ค่ะป้ายทุกใบอันนี้ก็ป้าย ป้ายสวยด้วย นะคะ รับรองได้ไม่ต้องลุ้นค่ะ ไม่ต้องลุ้นนะคะแค่หกสิบบาทเอง ต่อไปอสงไขยค่ะ อสงไขยหกสิบบาทค่ะนี่ มีหลอดหมายแตกมาแล้ว อสงไขยท่านที่ตามหาอยู่นะคะท่านที่เคยโทรหากุจา ตอนนี้เขาออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะ อสงไขยหกสิบบาทค่ะ นะคะต่อไปพรพระร่วงค่ะ พรพระร่วงก็เป็นไม้ดำอีกต้นหนึ่ง พรพระร่วงนะคะห้าสิบบาทค่ะ พรพระร่วงห้าสิบบาท นะคะ พรพระร่วงห้าสิบบาทพรพระร่วงก็ เป็นไม้ที่ไม้ดำที่สวยนะคะ ต่อไปศิลาเพชรค่ะศิลาเพชรวันนี้ออกได้ต้นเดียวค่ะห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เจ้าหญิงค่ะ ทำไมด่าง เจ้าหญิงค่ะห้าสิบบาท นิเทพดาราค่ะ เทพดาราก็เป็นไม้กาบเนาะนะคะ เทพดาราก็ขอแค่ห้าสิบบาทค่ะ นะคะทักหาครูจานะคะ เดี๋ยวครูจาจะวาง หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะ อันนี้ add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์ได้ นะคะ ชอบต้นไหนทักหาครูจานะคะ จดชื่อแล้วทักหาครูจาครูจาจะวางหมายเลขโทรศัพท์ นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ถ้ามีไลน์ add ไลน์นะคะ ถ้า add ไลน์ไม่เป็น โทรหาครูจาเดี๋ยวครูจา add ไลน์กลับ นะคะห้าสิบบาทส่วนมากเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท นะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาหกสิบค่ะ ตอนนี้ไปรษณีย์ขึ้นราคาเนาะ แต่ว่า ก็ ก็ยังคิดราคาเดิมนะคะ คิดคิดราคาเดิมนะคะ แบ่งๆกันไปปลูกค่ะ ไม้เหลืองค่ะ ตอนนี้ไม้เหลืองมาแรงนะ นะคะ นะคะยังไงฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดของสวยๆค่ะ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ โทรมานะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ